อยากวาร์ปหนีความวุ่นวายแต่ไม่มีเวลาไปต่างจังหวัดใช่ไหมคะ วันนี้จะพามาที่ Gardenia Retreat ค่ะ สปาที่เหมือนยกธรรมชาติมาไว้ใจกลางกรุงเทพ ที่นี่คือที่สุดของร้านนวดเพื่อสุขภาพสายขาวบริสุทธิ์ที่คัดแต่ therapist มือทองประสบการณ์สูง สะอาดปลอดภัยทุกรายละเอียด แถมบริการก็เหนือระดับสมฐานะสุดๆค่ะ เรื่อง location ก็คือตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองแบบเราๆที่สุดค่ะ อยู่แค่วัชรพลนี่เอง ไม่ต้องฝ่ารถติดเข้าเมืองให้เสียเวลา และวินาทีที่ก้าวเข้ามาเหมือนหลุดเข้ามาอีกโลกเลยค่ะ ที่นี่ไม่ใช่แค่สวนนะคะ แต่ว่ามันคือ Aromatic Garden ที่ทางร้านเขาลงทุนไปกว่าล้านบาท เพื่อสร้างโอเอซิสแห่งนี้ขึ้นมาเลยค่ะ กลิ่นหอมอโรมาจากดอกพุดนานาพันธุ์ก็คือ signature ของที่นี่เลยค่ะ มาดูโซน private กันบ้างค่ะ เริ่มที่ห้องนวดอโรมาบอกเลยว่าให้ feel เหมือน private villa จริงๆ ส่วนใครที่มาสายนวดไทย โซนนี้เขาก็จัดได้สวยงาม โปร่งสบายตามากๆเลยค่ะ และที่สุดปังก็คือมีห้องนวดไทยแบบส่วนตัวด้วยนะ หรือว่าจะเลือกห้องนวดน้ำมันที่มีห้องอาบน้ำในตัวแบบครบวงจร บอกเลยว่าทุกห้องของที่นี่เขาสะอาดแล้วก็เป็นส่วนตัวขั้นสุดค่ะ เรื่องความใส่ใจใน detail ก็คือที่สุดค่ะ ก่อนนวดเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือก Essential Oil กลิ่นที่ชอบเลย ซึ่งทุกตัวก็เป็นเกรดพรีเมียมระดับโรงแรม ห้า ดาว วันนี้ขอลองเป็นกลิ่น signature อย่าง Gardenia Retreat ค่ะ มาถึงไฮไลท์ที่รอคอยอย่าง Swedish Massage ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า Therapist ที่นี่ก็คือสมคำร่ำลือจริงๆ ประสบการณ์เนี่ยแน่นกว่า สิบ ปีทุกคนเลย สัมผัสได้เลยนะคะว่าทุกจังหวะการลงน้ำหนักการรีดเส้นก็คือความเชี่ยวชาญขั้นสูง โดยเฉพาะช่วงบ่าไหล่ที่รู้สึกว่าตึงเป็นหินเนี่ย พี่เขาก็กดจุดรีดเส้นให้ความรู้สึกว่าเจ็บแต่จบของจริงเลยค่ะ เป็นการปลดล็อกออฟฟิศซินโดรมที่สะสมมานาน พอเสร็จแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเบาหวิวขึ้นเยอะเลยค่ะ สำหรับศาสตร์แห่งการดูแลผิวหน้าที่นี่ก็รังสรรค์ประสบการณ์ไว้อย่างเหนือระดับค่ะ กับ Treatment Gardenia Facial Massage ที่เปรียบเสมือนการยกเคาน์เตอร์ Clarins ระดับ high-end มาปรนนิบัติผิวหน้าของเราโดยเฉพาะ โดยทุกขั้นตอนเนี่ยก็ล้วนใช้ผลิตภัณฑ์ชั้นนำจาก Clarins มาประสานกับศาสตร์การนวดชั้นสูงด้วยเทคนิคการกยกล้ามเนื้อซึ่งเป็นเอกลักษณ์ ก็เพื่อยกกระชับกรอบหน้าของเราให้คมชัด ก่อนจะปิดท้ายอย่างสมบูรณ์แบบด้วย Clarins Clear Mask ที่ช่วยปลอบประโลมและก็มอบความสดชื่นให้กับผิว ผลลัพธ์หลังทำนะคะ ก็คือตะโกนออกมาได้เลยค่ะว่าผิวสวยมาก บอกได้คำเดียวว่ามงลงเลยค่ะ ที่นี่คือการลงทุนเพื่อการพักผ่อนที่คุ้มค่าทุกบาทจริงๆ ใครที่กำลังมองหาการ healing ที่เหนือระดับ ทั้งบรรยากาศ การบริการ และก็ผลลัพธ์เนี่ย บอกเลยว่าต้องที่ Gardenia Retreat เท่านั้นนะคะ จองคิวเลยค่ะ แล้วจะรู้ว่าสวรรค์ของการพักผ่อนมันเป็นยังไง คิดถึงร้านนวด คิดถึงนวดไหนดีนะคะ